สิ่งที่เป็นเหมือนกับตัวสัญลักษณ์ที่ผู้คนพบเห็นและรู้จักผมก็คือเรื่องการออกกำลังกาย สักประมาณใกล้ๆ 40 ก็เริ่มสนใจเรื่องของการวิ่งเพื่อสุขภาพ
ตอนผมอายุ 30 ผมถามตัวเองว่าอีก 30 ปีผมจะเกษียณ อีก 30 ปีผมจะเป็นคนแก่ แล้วผมก็เลยวาดภาพรูปร่างผมตอนอายุ 60 ผมจะต้องสุขภาพดี เพราะฉะนั้นอันนี้คือแรงบันดาลใจและแรงขับให้ผมลุกขึ้นมากินอาหารให้ถูกต้องออกกำลังกาย
การออกกำลังกายแต่ละครั้งแต่ละวันแต่ละชั่วขณะเนี่ย มันให้ชีวิตใหม่กับเรา ก็รู้สึกว่าในวัย 76 ปีเศษๆเนี่ยก็ออกวิ่งได้อย่างสบาย แล้วก็สามารถวิ่งต่อเนื่องไป 3 กิโล 5 กิโล หรือ 10 กิโล ตามที่เราตั้งใจได้ครับ
หลักการกินอาหารของผมล่ะครับผมกินน้ำตาลวันหนึ่งไม่เกิน 6 ช้อนชา 6 นะฮะ ผมกินน้ำมันวันหนึ่งไม่เกิน 6 ช้อนชาและผมกินเกลือวันหนึ่งไม่เกิน 1 ช้อนชาเรียกว่า 661 เอาขอเป็นกะเพราไก่ไข่ต้มแต่ใส่ใบกะเพราเยอะๆแล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวแล้วก็แครอทให้ผมด้วยเนาะแล้วไม่เค็มไม่ผงชูรสนะครับ
ถ้าเราไม่สะดวกต่อการที่จะไปออกกำลังกายในสถานที่เช่นในสวนสาธารณะหรือในศูนย์กิจกรรมออกกำลังกายต่างๆเนี่ยความจริงแล้วในบ้านเราเนี่ยมันอาจจะใช้บอดี้เวทก็ได้ด้วยการใช้สิ่งที่มีอยู่รอบๆกายเรา แค่การเดินขึ้นลงบันไดอย่างเป็นกิจวัตรเนี่ย ก็สามารถที่จะเป็นการเพิ่มการมีกิจกรรมทางกาย ได้พอสมควรอยู่แล้ว
คำว่าอาหารดีราคาถูกมีครับไม่ใช่ไม่มีขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกเมนูไหนที่มันไม่แพงจนเกินไปและเป็นเมนูที่ถูกหลักโภชนาการ
สุขภาพดีก็ต้องเป็นเรื่องมองสุขภาพแบบองค์รวมนะครับ ก็คือทั้งกายใจสังคมปัญญาครบถ้วนต้องตระหนักถึงเรื่องทั้งร่างกายเรื่องของสภาพจิตใจ
คำว่าออ่างอารมณ์นั้นหลายคนทำยากและทำไม่ได้แต่สำหรับผมแล้ว เวลาผมโกรธผมจะตั้งสติว่าความเครียดกำลังเข้าโจมตีผมแล้วและผมก็จะไปดับมันและผมก็จะไล่มันออกโดยเร็ว ผมทำแบบนี้มาตั้งแต่อายุ 40
การที่ชีวิตมันจะอยู่กับเรายาวนานจากปัจจุบันอาจจะ 30 ปี 40 ปี ไปจนกระทั่งถึง 70-80 เนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องสะสมไว้ตั้งแต่วันนี้
และสุดท้ายคุณเตรียมตัวเป็นผู้สูงอายุ 30 ปีบวกเข้าไปอีก 30 อายุคุณ 60 40 ปีบวกเข้าไปอีก 20 เร็วเหลือเกิน คุณเตรียมตัวเองไว้ตั้งแต่ตอนนี้เพื่อจะเป็นผู้สูงอายุที่มีสุขภาพดีในวันหน้าครับ สูงวัยให้พร้อมต้องเตรียมก่อน 40
สูงวัยให้พร้อมต้องเตรียมก่อน 40